สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 2 กรกฎาคมนะครับโกลายมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ดีดตัวแรงต่อเนื่องนะครับจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานบวกมาอีก35ดอลลาร์ก่อนจะย่อตัวลงในช่วงท้ายนะครับและวันนี้ก็พยายามจะ rebound กลับขึ้นมาต้องรอดูครับว่าจะสามารถ rebound กลับมาได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้มีหลายเรื่องต้องติดตามนะครับการผ่านร่างกฎหมายของทางวุฒิสภาสหรัฐเรื่องของโค้งสุดท้ายของกำแพงภาษีตรงนี้ยังคงเป็นแรงกดดันแล้วก็เป็นแรงหนุนราคาทองคำนะครับต้องเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมรุต วสุนธราเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนกันว่าในช่วงนี้จะวางแผนอย่างไรกันดีแนวโน้มราคาทองคำจะทะลุไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าจะลงกลับไปพักฐานอีกรอบนึงฝั่งไหนมีโอกาสมากกว่ากันพูดคุยกับทางคุณมรุตเลยครับสวัสดีครับคุณมรุตครับ
มาเลย สวัสดีครับคุณหนุ่ม
โอ้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องวันที่2นะครับเมื่อวานนี้เรื่องของกฎหมายของรัฐบาลทรัมป์น่าจะเป็นประเด็นสำคัญเลยป่ะครับที่ได้ราคาขึ้นมาได้
ใช่ครับก็จริงๆแต่ว่าจริงๆผมว่ามันก็มีหลายเรื่องนะเมื่อวานมันเริ่มขึ้นมามันจริงๆมันมีเรื่องไอ้นั้นด้วย
อืม
ทางตะวันออกกลางเนี่ยมันก็มีการยิงกันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบอิสราเอลไปถล่มตรงปาเลสไตน์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ย
อืม ครับครับ <chuckles>
มันดูแบบเอ้ยมันดูอาจจะมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
คือแต่ว่าจริงๆคุณหนุ่มคือตะวันออกกลางเนี่ยเห็นเราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
มันเหมือนสงบใช่ไหมแต่ความจริงอ่ะ เราไม่รู้นะว่าจริงๆอ่ะ เราต้องเข้าใจว่าตัวของว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะมีแบบใต้น้ำอยู่นะ
ไส้ในมันใช่ไหม อืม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 
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าอิหร่านเนี่ยโดนขนาดเนี้ย
อืม
แล้วแต่ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย ยังเงียบๆอยู่คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ได้แสดงความเห็นมากนะว่าเห็นด้วยหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยพวกนี้เขามีความเป็นจริงอยู่เมื่อก่อนเขารบกันอยู่นะเพราะเขาเหมือนเป็นอิสลามที่แบบคนละขั้วกันใช่ป่ะคนละลัทธิอ่ะ
ครับ อ่าใช่ คนละนิกายกัน
แต่ยังไงเขาก็เป็นอิสลามเหมือนกันนะ
ครับครับ
คือทุกทางผมรู้สึกว่าตอนออกกลางจริงมันจะมีความข้นของมันอยู่
อืม
ทีนี้คือถ้าโดนกระทำมากๆเนี่ยผมว่ามันจะแบบมีคือจริงอะตอนนี้มันเหมือนโดนกดอยู่อะ
อืมฮึ
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่อันนี้เป็นหนึ่งแหละที่ผมรู้สึกว่าจริงๆอิสราเอลก็ไม่ได้รู้สึกว่าสบายใจได้ขนาดนั้นหรอกความจริงอะ
ใช่ใช่ ครับใช่ถูกต้อง
อันนี้เป็นสิ่งที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
อืมฮึ
แต่ในเรื่องของสงครามการค้าอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะลุ้นกันถึงวันที่9
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีวันที่9คือวันศุกร์นี้
อืมฮึ
ที่ทำเขาบอกว่าเอ้ยเขาจะแบบในตามนโยบายของเขานะจะแบบ
อืม
จะอาจไม่รู้จะมีเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่าเรื่องกำแพงภาษี
อืม
50% ในบางประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลาดเนี่ยถ้าเราโดยดูตลาดตอนนี้ก็คือดูแล้วกังวลแล้วกัน
อืม
แต่ว่าอาจจะมีผมว่าน่าจะมีการเลื่อนออกไปมันมีเรื่องแคนาดาอะไรอย่างงี้ด้วยที่แบบตกลงกันไม่ได้อะไรแต่ว่าเราญี่ปุ่นก็ตกลงไม่ได้
ใช่ใช่ อ่าถูกถูก
แต่ว่าโดยรวมเนี่ย มันก็ ยังเห็นว่าทรัมป์เนี่ยเขายังดำเนินต่อไป
แต่ยังไม่มีใครตกลงกับสหรัฐได้เลยนะคุณมรุตมียกเว้นอังกฤษประเทศเดียวมั้งถูกไหมที่ตกลงกันได้
ใช่
นอกเหนือจากนั้นผมเห็นยังไม่มีใครที่แบบโอเคทุกอย่างเจรจาตกลงกันแล้วอย่างจีนเองผมว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะถูกไหมไอ้เรื่องของแร่หายากกับไอ้ตรงเรื่องของ
ใช่
เทคโนโลยีอะไรตรงนี้เนาะแต่ไอ้เรื่องอื่นๆพวกสินค้าอื่นผมว่าก็ยังไม่เห็นจะมีความคืบหน้าเท่าไหร่เลยถูกไหมคุณมรุต
ไม่ค่อย
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยมีแล้วก็หลักๆเนี่ยก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือผมคิดว่ามันน่าจะมีเรื่อยๆทั้งตลอดทั้งสมัยของเขาอะ
ครับ
ผมเดานะเดี๋ยวมันน่าจะกับจีนเนี่ยเห็นมันเหมือนจะเงียบๆไปแล้วแต่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีใหม่เดี๋ยวต้องมีใหม่
อืม อืม <chuckles> ใช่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 
คือมันต้องแบบค่อยๆคือมันค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะ
อืม
คือเรามองธีมแบบนี้นะในยุคของทรัมป์แล้วกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองขึ้นมาเลยก็คือ เรื่องกระแสที่ว่านโยบายของทรัมป์เขาพยายามผลักดันอยู่อะที่ว่าเขาจะแบบลดภาษีคนรวยลงแล้วก็จะแบบ
อ่าเก็บภาษีนิติบุคคล
จะแบบ ใช่แล้วก็แบบจะแบบมีร่างงบในการอัดฉีด
อืม ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยของเขาอ่ะก็คือสูงมากเขาบอกเป็นงบประมาณที่แบบสูงมากๆเลยแล้วก็แบบมีการจากฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โหค้านเต็ม steam แบบโอ้โหคุณแบบผลาญเงินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
หนี้สหรัฐจะแบบพุ่งไปขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
พุ่งขึ้นอืมอืม
แต่ทรัมป์เนี่ยเขาก็ยืนยันชัดเจนว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการปลดแอกเราจะแก้ระบบสหรัฐด้วยเราต้องมีการลงทุนอะไรแบบนี้
ครับใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะสำเร็จไหมหรือยังไงแต่ว่าณตอนณภาพตอนนี้ทางตัวเลขการสร้างหนี้อะไรพวกเนี้ยอันนี้เป็นบวกกับทองคำชัดเจนอยู่แล้ว
อืม ครับอือฮึ
มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีหลังจากนี้จะมีเรื่องของพาเวลที่มีนัด
อ่าใช่
ประชุมกับทาง ECB
ครับ
ที่โปรตุเกสอะไรอย่างงี้ด้วยครับหลังจากเนี้ยซึ่งเขาจะคุยกันเรื่อง
อ่าใช่
ทิศทางดอลลาร์นี่แหละว่า
อืมจะไปยังไง
นโยบายของคุณนะตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่เชื่อมั่นได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแบบอภิปรายกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืมอือฮึ
แต่กลุ่มที่ไปก็เป็นกลุ่มนาโต้อยู่แล้ว
แต่ว่า <chuckles> ครับอืมแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่เท่าที่ดูเนาะรายละเอียดไอ้เรื่องของที่เขาขึ้นแถลงที่โปรตุเกสอะเออแต่เขาก็ไม่ปิดนะว่าอาจจะลดดอกเบี้ยก็ได้นะกรกฎาคมนะแต่ผมว่ามันก็เร็วเกินไปป่ะคุณมรุตที่มันจะลดกรกฎาคมเลย
คือปีนี้มันก็ <coughs> เขาตอนแรกแผนนะเขาลดเยอะกว่านี้แต่นี้คือเขาเหลือมาลดแค่ปีนี้เหลือแค่2ครั้งแล้ว
ส สองครั้งเออ
แต่ว่ามันก็มีโอกาสจะลดแค่ครั้งเดียวก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้
เออ เออเออ
แต่เราอะเห็นแต่ที่ผมเห็นตัวเลขอเมริกาล่าสุดที่มันมาเรื่อยๆนะครับ
เออ
ดัชนีพวกค่าการผลิตอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยดีมานานแล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นแน่ๆเพราะว่าดัชนีตัว ราคาของการผลิตต้นทุนการผลิตอ่ะ
สูงขึ้นอืม
มันขึ้นจริง มันขึ้นจริงแต่ CPI อ่ะมันเหมือนมันต่ำกว่าคือมันเหมือนมันมาช้ากว่า
อืม
เพราะว่าน่าจริงๆอ่ะมันก็ คือถามว่าเฟดเขาอยากลดไหมเขาอยากลดแหละแต่ว่าเพราะหลายประเทศเขาลดไปหมดแล้วยุโรปอะไรลดไปหมดแล้ว
ครับ อ่าใช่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 
แต่ประเทศพวกนั้นเศรษฐกิจเขาอ่อนแอกว่าอเมริกาด้วย
อืม
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเงินเฟ้ออเมริกามันกำลังกลับขึ้นมาไง
อืมอืม
อันเนี้ยเฟดเขาก็เห็น มันก็น่าจะเหนื่อยอ่ะคือช่วงนี้จะเป็นเงินเฟ้อขึ้นแล้วก็ลดดอกเบี้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็จะลดแบบเกรงใจเกรงใจอ่ะ
อืม อืม แต่ว่าทรัมป์ก็กดดันมากๆเลยนะกดดันพาเวลมากๆเลยนะทั้งกดดันให้ลดทั้งว่าร้ายทั้งเตรียมตั้งประธานเฟด
ใช่ ใช่
ขึ้นมาอะไรเงี้ยโอ้โหเขาก็เดินหน้ากดดันเต็มที่พอสมควรนะผมไม่มั่นใจว่าแต่ผมว่าพาเวลแกก็แข็งของแกนะคุณมรุตถูกไหม
เขาก็แข็งนะคือไม่รู้ว่าเป็นละครหรือเปล่าแต่ว่า
อืม <laughs> ครับ
เออแต่เขาก็ค่อนข้างทำได้ดีนะ
เออผมก็ทำได้ดีใช่
ผมว่าเพราะว่านี่ขนาด ไม่ลดดอกเบี้ยนะคุณหนุ่มดอลลาร์ยังอ่อนนะ
ครับ อืมอืมอืม
คือถ้าลดเนี่ยความเชื่อมั่นก็คือยิ่งอ่อนกว่าเดิมอีกอะ
ยิ่งอ่อนไปอีกถูก
ซึ่งนี่มันเหมือนเขาแบบ balance ไว้อะ
อืม
อืม
แต่ผมว่าผมอยากดูนะว่าวันชาติวันศุกร์เนี้ยทรัมป์จะมีประกาศอะไรอีกหรือเปล่าผมละกลัวกลัวนะ <laughs> วันเออผมว่ามีเหมือนกันหรือไม่รู้แกจะประกาศเรื่องอะไรนะผมก็ยังงงๆว่าผมว่าแต่ผมว่า
มี ผมว่ามีชัวร์ มันต้องมีเรื่องภาษีแน่นอนที่คนจับตาอยู่เพราะมันวันที่9พอดีของเขาด้วยแต่ไม่รู้ข้อสรุปจะเลื่อนไหมหรือยังไงเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ อ่า
เราก็ไม่รู้แล้วตลาดก็ผมว่าตลาดตอนนี้จริงๆคือไม่ได้คาดหวังมากแล้วคือมายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ทุกคนพยายามรับมือแล้วพยายาม
อืม
diversify อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ผมกลัวแกจะประกาศอิสรภาพเรื่อง
ประมาณนั้น ประกาศอิสระ
<laughs> อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะก่อนที่จะประกาศนโยบายภาษีแกก็ประกาศอิสรภาพมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรทำนองเนี้ย
ประกาศไปแล้วครั้งหนึ่งบอกว่าเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสหรัฐ
เออ เออ
การกลับมาสู่อิสรภาพครั้งยิ่งใหญ่
ผมว่าผม ครั้งนี้แหละวันแรกด้วยวันชาติด้วยนะผมว่าแกน่าจะมีอะไรไม้เด็ด มาประกาศให้แบบชาวอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าต้องมีนะ
ผมว่ามีแน่คุณหนุ่มผมเห็นด้วยกับคุณหนุ่มเลยคือเขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยไง
เออ เออเออ
<laughs> เขาต้องการแสงกันแล้วด้วยเขาบอกเขามีแน่ๆวันนี้วันสำคัญเขาต้องทำอะไรอย่าง
ใช่ timing มันได้นะคุณมรุตเนาะ timing มันได้แล้วก็วาระมันได้อะผมว่าแบบมันต้องมีอะไรต้องมีไม้เด็ดแต่ไม่รู้ว่าจะกดไม่รู้จะส่งผลต่อราคาทองคำยังไงนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ยังคาดเดาได้ยากเหมือนกัน
ใช่ มีชัวร์ ถ้าเป็นแนวแนวออกชาตินิยมจ๋าเนี่ย
อืม
ยังไงก็ทองคำก็น่าจะชอบอยู่แล้ว
น่าชอบอยู่แล้วเนาะ
ไอแน วชาตินิยมจ๋าของเขาเนี่ยก็คือแบบทุกอย่างต้องกลับมาที่อเมริกันก่อนนะ
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคือเศรษฐกิจโดยรวมโลกก็คือไม่ดีก็คือตอกย้ำการย้ายฐานการผลิตอะพูดง่ายๆในมุมมองของเขานะ
อืมอืมอืม อืมอืม ก็คือก็ใช้นโยบายเดิมเขาแหละสร้างอเมริกันให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะถูกไหม Make
เออ
America Great Again
ใช่ก็ถ้าเขายืนท่านเขายังประกาศออกแนวนั้นน่ะแสดงว่ากำแพงภาษีอนาคตมันจะมีเพิ่มขึ้นอีก
อืม อืม ใช่ ใช่
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือทองก็ได้ประโยชน์ในระยะยาวที่จะมีข่าวมาหลังจากนั้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าก็ยัง confirm ทิศทางเขาอย่างนั้นนะ
ครับอืมอ่ะมาทองคำระยะสั้นเอาไงดีครับคุณมรุตแนะนำยังไงดี
ทองคำเนี่ยระยะสั้นเนี่ยแล้วจริงๆอ่ะจุดซื้อที่ดีที่สุดมันเกิดขึ้นตรงที่เป็น pin วันจันทร์
อ่า
คือเราเห็นว่าเปิดวันจันทร์เนี่ยมันร่วงลงไปแบบถึง 2,250 ใช่ไหมแล้วมีการดึงกลับภายในเวลาแบบไม่ถึง1 ชั่วโมงอ่ะคือเร็วมากมันเป็นลักษณะของการ
ใช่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  ไม่อ่าอ่า อืม
force sell เลยอ่ะแบบคล้ายๆหุ้น
ครับ
KTC ที่บ้านเราอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> คือแบบมันลงไปตลาดเปิด
ก็
liquid น้อยแล้วโดนกิน
เออก็คือ
force sell ร่วงลงไป
เออก็คือลงไปกวาดแล้วขึ้นใช่ไหม
ใช่ก็คือมีลงไปปล่อยคนโดน force sell ลงไปแล้วเจ้าก็ดึงกลับเลย
ครับ ครับ
หมายความว่าตรงนี้เป็นแนวรับระยะสั้นที่น่าเชื่อถือมาก
อ่า
เพราะว่าเจ้าเป็นคนดึงแน่
ครับ
มันเกิดภายในไม่ถึง1ชั่วโมงและเป็นตอนที่ liquidity น้อยคือตอนเช้าเลย
อืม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 
แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามั่นใจที่ 3,250 ผมก็ไม่ใช่
ว่าจะไม่หลุดลงไป
ใช่ผมก็มั่นใจตามเขาแล้วกัน 3,250
<laughs> ครับผมว่าคนส่วนใหญ่มั่นใจราวๆนั้นนะอาจจะฉลับลงไปอีกสัก3,248อะไรทำนองนั้นนะ
ใช่
ก็คือก็พอดีอะนะมีบางคนอาจจะเผื่อๆไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือก็รวบหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาอ่ะคราวนี้ยืน3,300ดอลลาร์ได้แล้วคุณมรุต ไปยังไงต่อดี
ยืนเนี่ย 3,300 แล้วเนี่ยที่จริงอ่ะมันผมยังไม่เห็นภาพของการขึ้นคือจริงๆผมเคยคุยกับคุณหนุ่มหลายครั้งแล้วผมมองว่ามันไม่ได้รีบขึ้นไงผมมองว่ามันปรับฐานใช่ไหมแล้วก็คือมัน
อืม
rebound ขึ้นมาจริงไอ้ 3,250 เนี่ยอาจจะเป็นฐานแหละ
อืม
แต่ว่าถามว่ามันจะต้องจำเป็นต้องขึ้นไปทำ all time high ไหมเนี่ยผมว่ายัง
อืม ครับ
เพราะยังไม่มีปัจจัยอะไรที่จะพุ่งขึ้นไปคือผมเห็นทำแบบนี้เนี่ยมันเขาน่าจะเป็นลักษณะ ถ้าเรามองว่ากำแพงภาษีมีแน่แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ
อืม
แสดงว่ามันจะทำให้คนตกใจมากมายเนี่ยในช่วงนี้น่าจะไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้น all time high เนี่ยน่าจะยังไม่เกิดเร็วๆเนี่ยอาจจะต้องรอเฟดลดดอกเบี้ยหลังจากนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ขึ้นหรอก
ครับ
ก็คือลงเต็มที่ให้เรามองว่าระยะสั้นเนี่ย 3,250 เนี่ยคือมันเป็นแนวรับสำคัญแล้วมันลงมายังไงเราก็ควรซื้อไปก่อนแต่ว่าถ้าหลุดก็อาจจะค่อยคัดอะไรก็ว่าไป
ครับ อืม
แต่ว่าถามว่าจะตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยน่าซื้อไหมเนี่ยมันไม่น่าซื้อเพราะว่ามันขึ้นไปเด็กไม่เยอะแล้ว 3,400 เนี่ยน่าจะเต็มที่แล้วในระยะสั้นเนี่ย
อ๋อ
มันไม่น่าจะไปเกินอ่ะแล้วเผลอๆก็จะลงแหละเผลอๆไม่ขึ้นด้วยก็ ลงไปแล้วแต่ อาจจะไซด์เวย์อยู่แบบไม่หลุด
อ๋อ
3,250 อ่ะ
อ๋อแต่ว่ามีโอกาสดู3,300ดอลลาร์อีกรอบหนึ่งปะ
มีเพราะว่า3,300มันไม่ใช่แนวรับสำคัญอะไรเท่าไหร่เป็นแค่ตามจิตวิทยาซึ่งมันก็เชื่อถือได้บ้างแต่มันไม่มีน้ำหนักมากแล้วกัน
มีใช่ปะ ครับ อืม เอาแล้วแถว3,330ตรงนี้ ถ้ายังไม่ซื้อไปซื้อตรงไหนเดียคุณมรุต
จริงๆอ่ะผมอยากให้มันหลุดคือเราต้องถ้าเรามองเป็น sideway ใช่ไหมเรามองเป็นแบบ
ครับ
random แบบ sideway ไม่มีเทรนด์อ่ะ
อืม
มันก็ต้องซื้อที่กรอบล่างกรอบล่างของมันผมมอง 3,250 ไงเราก็ต้องถ้าลงไปใกล้ๆสัก
อืม
3,280 อะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยน่าซื้อ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติ 3,280 แล้วมันลงไปหลุด 3,250 ลงไปอ่ะมันก็คัดแค่ประมาณ30เหรียญไง
อืม อืม
แต่เราลุ้น risk reward เราคุ้มคือเราลุ้นได้ขึ้นไปถึง3เผื่อมันเด้งกลับมา 3,300 3,350 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ได้หลายเหรียญอ่ะ
อืมอืม
มันคุ้มกว่าคือซื้อตรงเนี้ยมันลุ้นไปได้ไม่ไกลมากแล้วกันคือ
ครับ
มันไม่มีปัจจัยที่จะเล่นตอนเนี้ยถ้าไม่ใช่ว่าตอนออกกลางมาบูมกันอีกนะแต่ว่าผมว่าต่อให้ยิงกันตอนแรกถ้าไม่ได้มีอะไรผิดโผมัน
อืม
ก็ตลาดก็ไม่ได้ตกใจมากแล้วอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าขึ้นยาก
3,300ทยอยเก็บได้ไหมคุณมรุต
3,300 จริงๆเป็นแนวรับทางจิตวิทยาก็อาจจะมีส่วนหนึ่งก็ได้แล้วก็ค่อยไปอีกทีนึงก็คือ
ครับ
3,280
อ่าอ่า
ก็ได้เหมือนกันอย่างนั้น250ไปก็ค่อยคัด ไป
ไปคัดทิ้งไปเนาะ กรอบข้างบนแหละครับมองยังไงตา
ใช่ ข้างบนผมว่า 3,400 เนี่ยเก่งแล้ว
อืม
เก่งมากแล้ว
อืม
คือจากนี้อีกแค่50เหรียญจริง50เหรียญไม่ได้ไกลหรอกในยุคนี้แต่ว่าผมว่ามันยากไปยาก
ไม่ไกลเนาะ อืม อืม อืม
คือจริงตรงนี้คนมีของมาก็อาจจะขายทางกำไรไปบางส่วนก่อนก็ได้
ครับอืม
คือไม่เชียร์ขึ้นแล้วกันณ
ครับ
ระยะสั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะใครมีของก็ แบ่งขายทางกำไรก็ได้บางคนซื้อมาจากข้างล่างอย่างเงี้ยก็แบ่งขายทางกำไรออกมาก่อนก็ได้
ครับ อืมอืม
ค่อยรอกลับไปซื้อใหม่ประมาณนี้
คือเมื่อวานถ้าเกิดเราดูกราฟระยะสั้นนี่คุณมันเห็นมีการไล่ซื้อตลอดเลยนะถูกไหม มีการไล่ซื้อแบบไล่เป็น step แบบไม่ได้แบบเป็นแท่งยาวๆขึ้นดีดเลยนะค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมาต่อเนื่องเลยแสดงว่าแรงซื้อยังตลาดยังคงมีอยู่เยอะพอสมควรเลยปะคุณ
จริงๆไม่แน่อาจจะเป็นคนที่ดึงขึ้นมาจากไส้ 3,250 ก็ได้นะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
คือแต่ไส้นั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือขึ้นตลอดเลย
ครับใช่ใช่
คื อมันก็เป็นส่งสัญญาณถึงความมั่นใจที่มีรายใหญ่คอยรับอยู่บริเวณตรงนั้นน่ะซึ่งถามว่า
อืม
ก็จริงๆสมมติว่าเราขึ้นมาจาก 3,250 ใช่ไหม
ครับ
3,280 ก็ต้องซื้อ 3,290 ก็ต้องซื้อเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
มันใกล้ไงมันลงไปไม่ไกลมันก็คุ้ม risk reward อะคนก็เล่นตามเทรนประมาณนั้น
อ่าอ่า ครับ
ผมว่ามันก็แค่เป็นตามเทรนเฉยๆ
ทองคำไทย ทองคำไทยรักกันมนุษย์
ทองคำไทยเนี่ย ก็คือตรงนี้มันก็คือหน้าขายอ่ะ
อืมโอเค
มันก็ ขึ้นไปเต็มที่ก็น่าจะ 51,500 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ใกล้ชนแนวต้านแล้วใช่ไหม
ไม่ ก็ใกล้ชนแนวต้านแล้วใช่
แล้วไปรอซื้ออีกทีตรงไหนครับ
รอซื้ออีกทีคือลงไปแถวแถวถ้าสมมติว่า3,300ถ้วนใช่ไหมไม้หนึ่งก่อน
ครับ
มันก็คือลงไปอีก40เหรียญก็น่าจะตกอยู่ 50,800 50,900อย่างเงี้ย
อืม
50,900แล้วกัน แล้วก็ถ้าอีกไม้หนึ่งอันนี้สำคัญคือตรงบริเวณ3,280อ่ะ
อืม อืม ก็แนวเดิม50,500ประมาณนั้นถูกปะ
อันนั้นเนี่ยซื้อ ใช่ในแนวเดิมแถวๆนั้นใช่
อืม ไม่รู้จะมีโอกาส
ก็คือถ้ามาก็คือน่าซื้อแต่น่าลงมายาก
ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่านะ
มัน เราไม่รู้คือมันพอเรามองเป็น sideway เนี่ย
<laughs> ครับ
คือตอนนี้เป็น sideway คือข่าวให้ขึ้นเร็วเนี่ย ไม่มีส่วนข่าวให้ลงแรงมากเนี่ย
อืม
ก็ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ข่าวลงแรงมากคืออาจจะเกิดจากเรื่องกำแพงภาษีดีลกับแคนาดาได้ประมาณนึงนะอะไรเงี้ยอาจจะลง
ครับครับครับ อ่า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 
แต่ว่ามันเองก็คือมันมีเจ้าที่รับอยู่ที่3,250ไงเพราะฉะนั้นการลงมันมีจำกัด
ครับอืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปเนี่ย มันมีโอกาสลงถึงได้นะถ้ามันมีข่าวดีประกาศออกมาซึ่งมันก็มีไงไอ้เรื่องภาษีของเขาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันแบบอาจทำให้มันแบบอุ๊ย
อืมอืม อืม
ตลาดแบบ มองว่ามันต้อง ขายทองคำมาบางส่วนก่อนอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะลงมาได้ให้เราซื้อซึ่งเราก็ต้องกล้าซื้ออ่ะ
ก็คืออาจจะมีประกาศว่าโอเคสหรัฐเจรจากับอินเดียลงตัวเจรจากับเกาหลีใต้ลงตัวอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งบางส่วนก็น่าจะเป็นข่าวดีถูกไหมคุณมรุต
มันก็ทำให้มัน
ถึงแม้ว่าแบบอาจจะไม่ได้เจรจาเต็มแพ็คกับอินเดียหรือว่าเกาหลีหรือกับญี่ปุ่นแต่ว่าเจรจามาได้บางส่วนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีกดราคาทองคำได้ใช่ไหม
ยังไง ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
คือแค่มันดูมีความคืบหน้าสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็กดได้แล้ว
อืม อืมอืม
ในระยะสั้นประมาณนี้แต่ว่าผมมองว่าตลาดเนี่ยที่มันยังอยู่อย่างเงี้ยเพราะเขามองว่าเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆแหละ
ครับอืม
เดี๋ยวมันก็มีกลับมาคุยเดี๋ยวกับจีนเนี่ยเดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนนี้เหมือนเคลียร์ไปก่อนรอบนึงก่อน
อืมอืมอืม อืมอืม
เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันใหม่เพิ่มเติมแล้วก็แบบแย่กว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นไปได้เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปอ่า
อืมอืมก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายของ
ซึ่ง
สงครามกำแพงภาษีแล้วเนาะ ก็คือต้องเกาะติดแล้วว่ามันจะมีผลการเจรจาคืบหน้าอะไรยังไงบ้างถูกไหม
ใช่แต่คือเราก็แค่ต้องลุ้นอะสำหรับคนที่อยากซื้อนะต้องลุ้นให้มันออกมาดีก่อนมันก็ย่อลงมาได้ไม่เยอะหรอกแล้วเราก็ต้องซื้อตอนนั้นแหละ
อืม ครับ อืม โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณมรุตครับ
อืม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมรุตวสุนธราเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณมรุตบอกว่าแม้ว่าราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นมาจาก 3,250 นะครับมาถึงตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วเกือบ100ดอลลาร์ถ้าเกิดจะเข้าตรงนี้เองยังมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่ามองว่ารอบนี้ไม่น่าจะทะลุ 3,400 ไปได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าย่อไปแถว 3,300 หรือว่า 3,280 แลดูว่าจะเป็นการน่าสนใจมากกว่านะครับตรงจุดนั้นเองแล้วก็มองว่าไม่น่าจะหลุด 3,250 ไปแล้วนะครับช่วงนี้ต้องเกาะติดเรื่องสถานการณ์การเจรจากำแพงภาษีอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วที่ผ่านมามีแค่อังกฤษนะครับที่เจรจาสำเร็จที่เหลือยังไม่มีใครเจรจาได้ประสบความสำเร็จนะครับตราบใดที่สหรัฐยังไม่มีการประกาศผลการเจรจาออกมาตอนนี้ก็ยังคงเป็นแรงหนุนทองคำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสหรัฐประกาศว่าได้เจรจากับทางญี่ปุ่นกับทางอินเดียหรือกับทางเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้อาจจะเป็นแรงกดดันราคาทองคำได้ตรงนี้ต้องเกาะติดใกล้ชิดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับที่จะครบกำหนดขยายเวลา 90 วันในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะครับนอกจากนั้นยังต้องรอดูครับวันที่ 4 กรกฎาคมวันชาติสหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์จะมีการประกาศอะไรออกมาหรือไม่ตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนักลงทุนต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ